คนอัปเปล่า
หลวงพ่อทรัพย์ เนี่ยหลวงพ่อทรัพย์จะได้มีแต่ทรัพย์โชค มา มาตรงนี้นะ
ภารกิจหอย
มาติดสตั๊กเดียวกันพี่น้อง นะ มาตรงนี้ที่หลวงพ่อทรัพย์ นะอันนี้ไม่ธรรมดาพี่น้อง นะมีโทรศัพท์มีกระเป๋าสตางค์ทำอะไรกันเลย คนนี้ไม่ธรรมดาพี่น้อง นะแกเป็นพระเงียบๆนะแต่บอกไม่สนหรอกโยมช่วยนะฉันอยากให้โยมได้ไวๆบางคนนี่มีกระเป๋าตังค์มีโทรศัพท์ นะเดี๋ยวให้แกลงให้พอโทรศัพท์มันดังไอ้คอลเซ็นเตอร์มันจะได้ไม่ยุ่งรบกวนเราในองค์นี้ไม่ธรรมดาเขียนด้วยเมจิเลยนะบางองค์นี่เขียนด้วย นะแป้งองค์นี้ไม่เอาเอาเมจิเขียนเลย นะบันทึกลงเลยด้วยตัวอักขระ นะเป็นนะจงมงโมจงงามพุทธอยู่หน้าตาอยู่หลัง เสียถูกข้อหัวใจ ใครเห็นใครรักใครเห็นใครนิยมชมชอบนะหลวงพ่อทรัพย์อยู่นี่ อยู่ตรงนี้นะเป่าลงมาหลวงพ่อตีให้หนักตีให้หนัก ตีให้หนักตีให้หนัก เอามาแล้วมันต้องเล่นอย่างนี้ ของดีอยู่ตรงนี้ นะ มีกระเป๋าสตางค์เตรียม นะ มีโทรศัพท์ให้ท่านลงเลย เขียนเลยนะ ทุบเข้าไปนะทุบเข้าไปแรง เอาตรงนี้หลวงพ่อเอาตรงนี้นะโหแฉะ เอาตรงนี้หลวงพ่อ ตัวหลวงพ่ออยู่9 ปี เอา90 ปี เอา นี่ที่เราตรงนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ อะไรที่ธรรมดาพี่น้องแต่ของนี้ก็ธรรมดาครับ ขอตัวเองที่ลงมา ใจเลยนะ ไอ้คนที่ทำเรื่องบอกว่าไม่เข้าใจนะ เงินที่นี่เราพี่น้องบริจาคเนี่ยท่านจะร่วมกันกับ ถวายวัดนะ ไม่เอาไปไหนก็เอาไปให้คนไทย โอ้พระเจ้าทำมากพ่อทำไปโต้ทำไปไหน ไม่เอาไปไหนหรอกหลวงพ่อท่านสละเวลาวันนี้ มาร่วมด้วยช่วยกันทำให้คนได้สร้างโบสถ์ได้ เร่งสร้างโบสถ์สร้างกุศลให้กับพระเป็นสิ่งนี้นะ วันนี้มีโอกาสตรงนี้อยู่ตรงพระป่าสร้างโบสถ์มา มาร่วมกัน เชิญครับ ตอนนี้ว่า อยากทำบุญที่ว่าทำจักรวาลข้าถนน พี่น้องนะ ทุกวันเลยชีวิตก็ไปตลอดชีวิตวันนี้ ก็เพราะบิดามารดา วันนี้มีโอกาสได้ทำบุญ ทำบุญเผื่อพ่อสร้างกุศลเผื่อแม่ ชีวิตจะได้ไม่แย่ ชีวิตจะได้ไม่อับจนพี่น้อง วันนี้ไปทัวร์เราตอนนี้ว่า ช่วยกันติด
เลยไก่ย่างย่างกันเลย
พ่อกับแม่ติดผู้ให้ ให้เรามาตลอด วันนี้พี่น้อง วันนี้มีโอกาสได้สละทรัพย์ ทำบุญร่วมกันค่าข้าวต้มน้ำนม พ่อแม่เลี้ยงเราหมดข้าวตั้งหลายถ้วยหมดกล้วยตั้งหลายหวี หมดควายตั้งหลายตัว เลี้ยงวัวก็หมด หมดทุกอย่าง แต่พ่อแม่นั้นไม่เคยขอ
เราก็ไม่ได้กินเดี๋ยวไปดูก่อน
แต่วันนี้มีโอกาสพี่น้องมาทำบุญให้กับตัวเอง
อยากกินทุกอย่างเลย แล้วก็จะกินก๋วยเตี๋ยว
อย่าลืมบิดาและมารดาคือพ่อคือแม่
ก๋วยเตี๋ยวก่อนไม่ต้องอิ่มมาก
เขาเอาไม้ไปโพให้ของมัน
แล้วก็ปิ้งไก่ไปกินบ้าน
โพเงินกับโพทองเปรียบเสมือนพ่อกับแม่ นั่นแหละ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บูชาบิดาและมารดา ชีวิตเราจะได้ไม่ตกอับชีวิตเราจะได้ไม่ยากจน วันนี้มีโอกาสแล้วใครจะร่วมเชิญนะครับเจ้าภาพสร้างโบสถ์ตรงนี้จะผูกผ้าสามสีสร้างบารมีสามอย่าง วันนี้มีโอกาสเชิญนะครับตอนนี้ว่างเจ้าค่ะ ก่อนจะไปค่อยจะจากจรวันนี้ จะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างผ้าสามสี สร้างบารมีเชิญครับน้องสาวน้องพี่สร้างโบสถ์รับของที่ระลึกไป รับของที่ระลึกเอาไปติดเป็นสร้อยห้อยล็อกเก็ตเป็นสมเด็จนางพญา เป็นหนึ่งใน ปัญจภาคีนะพี่น้องนี้ วันนี้ได้ผ่านพิธีมังคลาพุทธาภิเษกมาแล้ว นะวันนี้มีโอกาสเชิญนะครับพี่น้อง มากันเป็นลูกคลื่นเลยครับน่าชื่นใจน่าชื่นใจ บูชาด้านล่างก็ค่ะ บูชาพระข้างล่าง บูชาด้านล่างครับนะ นะบางท่านไม่เข้าใจ นะขออภัยด้วยนะบูชาพระไห พระอยู่ข้างล่าง จุดธูปจุดเทียนบูชาซะก่อน นะก่อนที่จะไปปักใบโพนะพี่น้องนะ ก่อนที่จะไปปักใบโพจุดธูปจุดเทียนบูชาพระ บูชาโพเสียก่อน นะบางคนเอาใบโพไปปักเลย จุดธูปจุดเทียน บูชาพระ บูชาใบโพ บูชาพ่อบูชาแม่ ระลึกนึกถึงผู้มีคุณ บูชาก่อน นะบูชาเสร็จแล้วค่อยปัก บูชาพระเสร็จแล้วค่อยปักโพเงินโพทอง อย่าไปปักก่อนนะ <laughs> อย่าไปปักก่อน บางคนเอาไปปักก่อนเพราะว่ายังไม่ได้บูชาเลย นะใบโพเงินโพทองต้องบูชาก่อนนะพี่น้องนะ บางคนเอาไปปักก่อน ยังไงยังไงจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อน บูชาโพเงินโพทอง
นี่ขอบารมีต่อพระป่าลอยฟ้าหลวงพ่อคนละใบลูก
บูชาพ่อบูชาแม่
พระป่าลอยฟ้าพระป่าลอยฟ้าสร้างโบสถ์นะครับ
ว่าวันนี้ หนูมาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตวัดนาสาม หนูทำบุญเผื่อแม่ หนูทำบุญเผื่อพ่อ ถ้าพ่อยังอยู่พ่อยังมีชีวิตอยู่ ขอให้บุญนี้ไปรักษา
ขอเชิญครับบรรดาพี่น้องสาธุชน
นี่อธิษฐานอย่างนี้พี่น้อง
มาร่วมบุญสุนทาน
พ่อกับแม่ก็จะได้บุญกับเรานะจุดธูปไหว้พระบูชาพ่อแม่เสียก่อน
เพิ่มเติมบุญบารมี แสงต่อบุญทอดพระป่าลอยฟ้ามหากุศล
พ่อเปรียบพระอรหันต์ แม่เปรียบเหมือนพระพรหม
เอาขอบารมีกันครับคุณพี่คุณน้อง
นะ วันนี้ชีวิตเราจะได้ไม่ฝืดเขิน
ทั้งคุณนายคุณน้าอาตุงอาเจ้าอาเฮียอาป้าอาโก
ได้บูชาพระพรหมของเรา
น้ำใจอันแสนดีมีจิตศรัทธา
คือบูชาพ่อบูชาแม่
วันนี้เอาขอบารมีหลานชายคนเก่งเอาต่อแบงกันคนละแบงคนละใบ
ชีวิตจะได้ไม่แยกหน่อคนชีวิตจะได้ไม่จนอีกต่อไป บูชากันก่อน
เขาบอกว่านะโมโภคาเงินมาละมีนะโมโภคาเงินมีละมา
นะ แต่เอ่ยชื่อไปเลย นะ มีพ่อยังอยู่แม่ยังอยู่เอ่ยชื่อเลย
มาช่วยกันต่อช่วยกันเติม
วันนี้ลูกได้มาทำบุญวัดนาสา
นะมาต่อแบงต่อบุญทอดพระป่าลอยฟ้าสร้างโบสถ์
ขอ ทำบุญให้พ่อ 20 บาท
เป็นมหาบุญเป็นมหาบารมี
ทำบุญให้แม่ 20 บาท
เอาขอบารมีกัน
ขอประกาศให้เท